คุณหมอใจดีมากๆค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าฟันเข้าที่เร็วมากๆ แผนการชัดเจนค่ะ ปลอดภัย แล้วก็ราคาดีด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อภัทรพรชื่อเล่นชื่อมิ้งค่ะ เดินทางมาจากม.เกษตรค่ะ ทำมาประมาณ 1 ปีแล้วค่ะ จากคุณแม่ค่ะ คุณแม่ดูหมอโชคจากการทำรากฟันเทียมค่ะ คลินิกดูสะอาดปลอดภัยแล้วก็ทันสมัยค่ะ คุณหมอใจดีมากๆค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าฟันเข้าที่เร็วมากๆ ก็ขอบคุณคุณหมอมากๆเลยค่ะ พี่ๆพนักงานทุกคนน่ารักค่ะ แล้วก็พูดจาดีมีการโทร confirm ทุกครั้งก่อนนัดค่ะ ก็ดีมากๆค่ะ อยากแนะนำ The Dent Clinic นะคะ ที่นี่ทำฟันเข้าที่เร็วมากๆ แล้วก็แผนการชัดเจนค่ะ ปลอดภัย แล้วก็ราคาดีด้วยค่ะ ฝากติดตาม The Dent Clinic แล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ